ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำการส่งมอบ เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ซี นะครับไปที่จังหวัดอำนาจเจริญแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเตรียมกันอีกหนึ่งคันครับเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะครับกับ เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ห้องโดยสารธรรมดานะครับตัวเมื่อวานนี้ที่ส่งเป็นห้องโดยสารติดแอร์นะครับเป็นนี้เป็นตัวธรรมดานะครับครับตัวนี้นะครับมีดียังไงนะครับคันนี้ขายดีมากครับรุ่นนี้ขายดีมากลูกค้าก็ซื้อซ้ำเป็นคันที่สามแล้วเดี๋ยวพ่อมิตรไทยที่เราจะส่งพรุ่งนี้นะครับซื้อซ้ำเป็นคันที่สามแล้วนะครับตัวนี้เป็น เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับเดี๋ยวรีวิวสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ครับหนึ่งร้อยสองแรงม้าสี่สูบ สี่พันสี่ร้อย ซีซี แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นิวตันนะครับตัวนี้เป็นคาน่านะครับขนาดใหญ่นะครับคาราโลนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกรองอากาศนะครับติดตั้งมากรองอากาศทั้งเปียกทั้งแห้งครบชุดเลยนะครับมีเทอร์โบด้วยนะครับตัวนี้ถังน้ำมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับ น้ำหนักยกหลังอยู่ที่สี่ตันสามนะครับยกน้ำหนักสูงสุดได้ สี่พันสามร้อย กิโลกรัมนะครับกับเกียร์ชุดเกียร์ใหม่นะครับ สิบสองคูณสิบสอง นะครับการทำงานคล่องตัวเป็นเลิศนะครับหนึ่งร้อยสองแรงม้าตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวพาชมรอบคันกันอีกรอบนึงครับกับความสวยๆงามๆนะครับขายดีมากครับกับฤดูกาลเตรียมดินปลูกอ้อยฤดูกาลนี้นะครับปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวฮิตเลยทีเดียวเคยขาดตลาดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับรอบนี้กลับมาเติมสต็อก ก็กำลังจะหมดอีกนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่คันนะน่าจะไม่เกินสองคันในประเทศไทยเดี๋ยวก็ต้องรอนำเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวจะส่งมอบกันพรุ่งนี้นะครับ จุดเด่นหลักๆอย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้ก็คือเรื่องของแรงบิดนะครับที่เครื่องยนต์ของแมสซี่เนี่ยไถเบาเข้าลึกอยู่แล้วนะครับตามที่เราได้เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับประสิทธิภาพดีนะครับใช้รอบต่ำๆแต่ได้แรงบิดสูงๆนะครับสามารถลากอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายชนิดนะครับนอกจากนี้นะครับเรื่องของยางตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องของยางนะครับหลายๆท่านลูกค้านะครับชอบบอกว่ายางบูดยางเบี้ยวนะครับเห็นไหมครับมันเป็นก้อนๆด้านข้างแต่ไม่ใช่นะครับเป็นดีไซน์ของยางเทอร์บอกนะครับตัวนี้ก็เป็น ที เอ็ม หกร้อย ตัวนี้นะครับเป็นการดีไซน์เพื่อกระจายแรงให้ออกด้านข้างนะครับลดการบดอัดของหน้าดินนะครับเวลาล้อเหยียบลงไปในพื้นดินเนี่ยน้ำหนักจะกระจายออกด้านข้างนะครับดังนั้นทำให้การกดทับบดอัดของหน้าดินน้อยลงนะครับตัวนี้เป็นจุดเด่นของยางตัวนี้นะครับเป็นยางเรเดียนด้วยนะครับอ่านะครับ ต่อมานะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมี เทอร์โบมาด้วยนะครับแน่นอนการทำงานก็จวดจ้าดทันใจนะครับห้องโดยสารขนาดใหญ่กว้างขวางนะครับเกียร์นะครับแบบบ้านเราก็เรียกเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังได้เลยค้างเกียร์เดิมไว้นะครับเดินหน้าถอยหลังได้เลยเดินหน้าเกียร์สามถอยหลังก็เกียร์สามได้นะครับตัวนี้นะครับสบายสบายการทำงานตัวนี้นะครับอุปกรณ์ครบครันครับระบบเบรกสี่ล้ออัตโนมัตินะครับสองเพลาเข้าด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีระบบ draft control นะครับซึ่งควบคุมการไถลึกอัตโนมัติซึ่งช่วยในการทำงานในแปลงใหญ่ๆได้อย่างสบายนะครับวางถากหางไถลงนะครับหางไถควบคุมด้วยตัวมันเองนะครับกับ รถขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเครื่องมือหนักๆนะครับการทำงานก็แน่นอนก็ความสะดวกสบายก็จะมีผลนะครับ อ่านะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆครับกับการใส่ผานหลังของอุปกรณ์ต่อพ่วงรถใหญ่นะครับก็แทนที่เราจะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงบนรถนะครับเราสามารถกดขึ้นกดลงหางไถได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถยกตัวนี้ขึ้นยกตัวนี้ลงได้จากปุ่มนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับรีวิวหลายรอบแล้วก็รีวิวซ้ำกันอีกนะครับกับด้านหลังนะครับกับชุด ไฮดรอลิกนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับไม่มีปั๊มนะครับการ ยกน้ำหนักของไฮดรอลิกนะครับ สี่พันสามร้อย กิโลกรัมของรุ่นนี้ควบคุมด้วยระบบสมองกลตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มีกระบอกยกขนาดใหญ่ที่ช่วยยกนะครับอัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกดีนะครับ ไหลเร็วกว่าหลายๆยี่ห้อนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์รีโมทคอนโทรลวาล์วต่อใช้น้ำมันภายนอกได้นะครับก็ลูกค้าไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมมีปลั๊กไฟให้นะครับมีปลั๊กไฟให้นะครับปลั๊กไฟ สำหรับการเชื่อมต่อระบบไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยกับตัวรถลากของเราหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงของเราได้นะครับสามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ต่อพ่วง ได้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าครอบคลุมนะครับทุกชนิดในงานไร่เลยก็ว่าได้นะครับที่ที่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นครับกับ เอ็ม เอฟ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ คันนี้ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับเรามีโปรโมชั่นช่วยดันช่วยดาวอยู่ภายในสิ้นปีนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับขอบคุณครับ